สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูโบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ เรื่องของใช้ส่วนตัวกระเป๋านักเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 เรามาดูกันนะคะว่ากระเป๋านักเรียนนั้นมีกี่แบบนะคะ แบบแรกเลยคือกระเป๋าหูหิ้วนะคะ จัดหนังสือและสมุดให้เป็นหมวดหมู่โดยแยกใส่แต่ละช่องนะคะ กระเป๋าหูหิ้วจะมีหลายช่องนะคะ อีกแบบหนึ่งเลยคือกระเป๋าเป้แบบสะพายจัดหนังสือและสมุดเรียงให้เป็นระเบียบจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่นะคะ เนื่องจากเป้จะมีช่องไม่เยอะเท่ากระเป๋านักเรียนนะคะ จัดหนังสือนะคะ การจัดรูปแบบจะแตกต่างกันนะคะ ทั้งกระเป๋าเป้และกระเป๋าหิ้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเป๋าดินสอกล่องใส่ดินสอนะคะ จัดวางไว้ด้านหน้าหรือช่องเล็กในกระเป๋า แฟ้มใส่เอกสารนะคะ จัดรวมกับหนังสือหรือสมุดโดยวางไว้หลังสมุดหรือสุดนะคะ การวางแผนจัดกระเป๋านักเรียนเพื่ออะไรนะคะ เพื่อเลยหนึ่งเลยเพื่อให้เป็นระเบียบ สองเลยเพื่อให้หยิบของใช้ได้สะดวกนะคะ แต่การจะจัดกระเป๋านักเรียนเด็กๆก็ต้องศึกษาวิธีการจัดกระเป๋านักเรียนก่อนนะคะ แต่ละรูปแบบกระเป๋าหิ้วกับกระเป๋าเป้สะพายจะแตกต่างกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดใส่กระเป๋านักเรียนของเราก็มีกระเป๋านักเรียน กล่องดินสอ สมุด แล้วก็หนังสือ เด็กๆอาจจะใส่เพิ่มเติมเกี่ยวกับสีไปได้เช่นเดียวกันนะคะ วิธีการจัดกระเป๋านักเรียน 1. แบ่งพื้นที่ในกระเป๋านักเรียนออกเป็นส่วนๆ สำหรับใส่หนังสือ สมุด และเครื่องเขียนเพื่อความเป็นระเบียบและหยิบใช้ได้สะดวก 2. ดูตารางเรียน ของแต่ละวันว่าเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้อะไรวิชาอะไรบ้างนะคะ และควรนำหนังสือเล่มใดไปบ้าง ไม่ใช่ว่าใส่มาทุกวันทุกเล่มนะคะ 3. จัดหนังสือเรียน สมุดใส่ในกระเป๋าให้ครบ สำหรับเครื่องเขียนควรเก็บรวมกันไว้ในกล่องดินสอ หรือกระเป๋าใบเล็กๆที่ใช้ใส่ดินสอแล้วนำไปใส่ในช่องด้านหน้า หรือช่องว่างตรงกลางของกระเป๋านักเรียนเรานะคะ 4. ควรดูแลรักษากระเป๋านักเรียน โดยเช็ดทำความสะอาดถ้าเป็นกระเป๋าหิ้วนะคะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเป้ก็ควรจะซักนะคะ และก็ควรจะนะคะไม่ทุกวันนะคะ ไม่ควรทิ้งเศษกระดาษหรือของที่ไม่จำเป็นไว้ในกระเป๋านักเรียน เพราะจะทำให้กระเป๋านักเรียนสกปรกและมีกลิ่นเหม็นได้นะคะ การจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ การจัดกระเป๋านักเรียน จัดกระเป๋านักเรียนตามตารางเรียนแต่ละวันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ จะทำให้ค้นหาได้ง่ายและสร้างความมีระเบียบเรียบร้อยแก่ตัวเองนะคะ งานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูว่า ให้นักเรียนเลือกอุปกรณ์จากรูปภาพว่าสิ่งไหนควรจัดในกระเป๋านักเรียนของเรานะคะ เด็กๆดูรูปภาพทางฝั่งขวาตรงนี้ จะมีอุปกรณ์อยู่ 8 ชิ้นด้วยกันที่เราสามารถนำใส่กระเป๋านักเรียนของเราได้นะคะ เด็กๆดูภาพแล้วเด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยที่เด็กๆเห็นก็คือดินสอ ยางลบนะคะ ปากกา จักรยานใส่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ มันใหญ่ไปนะคะลูก สี ไม้บรรทัด สมุดโน้ตหรือสมุดจดนะคะ หนังสือเรียน แล้วก็ปากกาไฮไลท์นะคะ อันนี้สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมด 8 อย่างนะคะ เด็กๆก็เขียนลงในสมุดตอบตอบ แล้วก็เขียนข้อที่1เลยนะคะ ว่าที่เด็กๆเห็นนั้นคืออะไรนะคะ เลือกมา ดินสอ เด็กๆก็ใส่ไปว่าดินสอนะคะ ปากกา เด็กๆก็ใส่ไปว่าปากกาแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ครูโบมีการเรียนรู้ให้ดูนะคะ การจัดเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วเด็กๆทำงานส่งครูโบเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้า
การงานอาชีพ
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
การจัดกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่น สมุด หนังสือ ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด ซึ่งนักเรียนต้องนำไปโรงเรียน และนำกลับมาบ้านทุกวัน ถ้าจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียน และแยกประเภทจัดเก็บให้ดี กระเป๋าจะไม่หนักมาก หยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้สะดวก และอุปกรณ์การเรียนไม่สูญหายนะครับ การจัดกระเป๋านักเรียนควรมีกระบวนการทำงานดังนี้ 1. วางแผนการทำงาน 1. กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากเกินไป เพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน เพื่อให้หยิบใช้และเก็บได้ง่าย เพื่อป้องกันการสูญหาย 2. กำหนดวิธีการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดูตารางเรียนประจำวัน 2. เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน 3. แยกประเภทหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียน 4. จัดเก็บหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าอย่างละช่อง 2. ปฏิบัติงานตามแผน จัดกระเป๋านักเรียนตามแผนที่วางไว้ 3. ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ